สุดยอดความอร่อยมานานกว่า 60 ปี กับเย็นตาโฟศรีย่าน ที่ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย ใครที่กำลังอยากกินเย็นตาโฟรสเด็ดหอมซอสเต้าหู้ยี้เข้มข้น เสิร์ฟใส่เครื่องมาแบบเน้นๆแล้วก็ ต้องห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาด เพราะวันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิมจะพามาที่ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ศรีย่าน ขอบอกเลยว่าร้านนี้เขาไม่ได้มีดีแค่เย็นตาโฟเท่านั้น แต่ยังมีไอเทมสุดเด็ดที่ลูกค้านิยมสั่งกันอย่างไส้หมูนึ่งและลูกชิ้นทอด ที่ได้ลองแล้วจะติดใจอย่างแน่นอน
โสภากันประเสริฐนะคะ เจ้าของร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ศรีย่านค่ะ คือจุดเด่นของเราก็คือไส้กับลูกชิ้นทอด มาถึงก็ต้องสั่งเลย ถ้าไม่สั่งแสดงว่าไม่มา
คุณโสภาเจ้าของร้านเล่าว่า ร้านเปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อที่เป็นผู้บุกเบิกคิดค้นสูตรของเย็นตาโฟขึ้นมา โดยเปิดขายคู่กับย่านนี้มากว่า 60 ปีแล้วจ้า โดยเมนูที่มาแล้วต้องลองนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เสิร์ฟมาในชามขนาดกำลังพอดี ใส่เครื่องมาแบบจัดเต็ม ทั้งลูกชิ้นปลา เลือดหมู ฮื่อก๊วย ลูกชิ้นทอด ไส้หมูนึ่ง เต้าหู้ กากหมู และหมึกกรอบที่ให้มาชิ้นใหญ่มาก นอกจากนี้ซอสเย็นตาโฟของทางร้านจะใส่เต้าหู้ยี้เข้มข้น ส่วนเมนู signature อย่างไส้หมูนึ่ง ทางร้านทำแบบลูกรอก คือนำไส้ลวก ยัดไส้ด้วยหมูสับกับไข่แล้วนึ่งให้สุก นอกจากนี้ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ที่ปรุงด้วยรสจัดจ้าน ใส่ทั้งน้ำพริกเผาและถั่ว ได้กลิ่นหอมของน้ำซุปต้มยำ แถมเครื่องก็ใส่มาแบบเน้นๆ ทั้งหมู ลูกชิ้น และเกี๊ยวทอด คนที่ชอบกินเผ็ดต้องห้ามพลาดชามนี้เลย ใครที่ได้ผ่านมาแถวศรีย่านก็อย่าลืมแวะมากินกันได้
ตลาดสี่ย่านเลยมาหน่อยมันจะมีสี่แยกเลี้ยวซ้ายเข้ามานิดเข้ามาประมาณ 20 เมตรได้ค่ะ เย็นตาโฟฮ่องเต้สี่ย่านนะ ถ้าแวะมาแถวนี้อย่าลืมมาที่ร้านด้วยนะคะศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยค่ะ
และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ สาขาถนนอำนวยสงคราม ที่แนะนำร้านนี้มา หากครั้งหน้าจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีก อย่าลืมกดติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมไว้ด้วยนะจ๊ะ เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย ไปละจ้า